ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชายโอ้พี่ชายมาสั่นพี่สาวกับน้องชายสวัสดีค่ะพี่ตาสวัสดีค่ะ
อันนี้พี่อันนี้น้องชายของพี่ค่ะ
น้องชายของพี่ค่ะอุ้ยค่ะนอนเห็นไหมอัปปะทิโท อุ้ย
ป้าอย่าบ้าของชีวีของ
ค่ะลูกพี่แต่คุยกับน้องก่อนสิลูกเลี้ยงน้องมองนะเบิง แต่กับน้องพากันเมืองโทรศัพท์พี่น้องเอ้ย อืมน่ารักไหมคะ เกียวทำอะไรครับอาเกียวเกียวทำอะไรครับสวัสดีครับก่อนเลยสวัสดีครับ สวัสดีครับลูก พี่ที่ตายกินนมเบิร์ดสองขวดเดี๋ยวเด้อ อืม วันนี้นาริตาใส่ชุดสวยมากเลยนะ ป้าหาชุดให้สวยมากเลยนะ สาวดังแม่ อันนี้ผู้บ่าวดังโลกเลยนี่อาจารย์ดีครับ อาเกียวครับอาเกียวคนหล่อของป้า อาเกียวครับผม ทำไมเกียวหล่อจังเลยเอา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 นิตาดูนะนิตาดูนะดูนะดูนะ นี่แต่วันนี้หนูนอนไหมอยู่โรงเรียนอะหนู อุ้ย นอนเฮียกันลองซอง อุ้ย อืม อุ้ย <laughs> ยังล่ะลูก ครับครับครับไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับผมโอ้ยขาไกลขาใหญ่ อืม ไปแล้วนะครับสวัสดีครับไปแล้วครับ นี่ลิตาลิตาดูนะลิตาลิตาลิตาดูนะดูนะดูนะ น่ารักไหมคะ นี่ก็จะหยอกเอืออยู่เดี๋ยว นี่ก็หยอกเอืออยู่เดี๋ยวเบิ่งเขารหัสเบิ่งเขารหัส เบิ่งการ์ตูนค่ะเบิ่งการ์ตูนค่ะ โอ้ยดูดนมเตะเสียบอยู่แบบนั้นนะ น้องไม่หิวนมครับน้องกินอิ่มแล้วนะครับ โตเกียวกินอิ่มแล้วครับ โตเกียวจะนอนดูพี่ริตะครับ ริตะดูน้องหน่อยค่ะริตะดูน้องหน่อยค่ะ เอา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 น้องจับอีกแล้วน้องจับอีกแล้ว อยากไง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  อยากไง
ครับ นั่นนะ
พี่ริตาคุยกับน้องหน่อยสิลูกเร็วๆยังล่ะลูก
ของ น่ารักมากเลยครับ ขอบคุณครับ อีป่าค่ะ อันอีป้าอันนี้พี่เฟิร์ส
น้องเกียว
อันนี้พี่เฟิร์สอันนี้พี่โต้อยู่ พี่โต้ล่ะ
พี่โต้อยู่บ้านเขาหรอ
เอา ใครใครเป็นคนขับ
อ๋อก็ป้าไง
ใครมาใครส่งน้องเกียว
หนูไม่ต้องจับหน้าน้องนะลูกนะ
ใครมึงส่งน้องเกียว
ก็ป้าไง
น้องส่งตรงไหนอ่ะ
ฮะ
ส่งตรงไหนอ่ะ
เอาส่งที่บ้านไง
ส่งที่บ้านตรงนี้เหรอ
อืม
ตรงนี้ห้องอ่ะนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อุ้มก่อนเดี๋ยวอุ้มอุ้มอุ้ม
โอ้ยโอ้ย
อุ้มอุ้ม
โอ้ยโอ้ยอุ้มน้องได้ไหมล่ะคะ <laughs> อุ้มไม่ได้เหรอ
อุ้ ม
อย่าทับแขนน้องนะลูกไหนแขนน้องไหนแขนน้องไหนแขนน้องอยู่ไหน โอ้ยแขนน้องอยู่ตรงนี้เองโอเค
เดี๋ยวไปหาบิโต้
อุ้ยใครตดแตก <laughs> เกี่ยวหัว เกี่ยวหัวแล้วพี่นิตาเหรอ พี่นิตาไปไหนคะ
หนูเป็นที่อยู่
โอเค
ถ้าอยากมองอย่างเงี้ย
โอเคค่ะน้องเกียวมองได้ไหม
ไม่ได้
น้องเกียวมองหน่อยนะ น้องเกียวจะคว่ำนะทีนี้นะ โตเกียวเตรียมตัวคว่ำเลยนะพี่นิตาไม่อยู่นะคว่ำไปเลยครับ
เป็นที่อยู่บ้าน
ค่ะลูก
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ